สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะพัสดุรถเหล็กนะ ไปสั่งรถ Hot Wheels มาอ่ะได้คันเด็ดคันไหนมาบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยทุกคน ดูคันแรกเป็นอะไร เออ จัดอะไรมาฟึบ โอ้ยนะซูบารุ บี อาร์ แซด แม่ คันสีน้ำเงินโคตรแจ่มและยังสวยอย่างสวย บี อาร์ แซด แม่จัดมากี่คันอ้ายโอ้ยอันนี้ยิ่งแจ่ม Honda Civic อี เอฟ คันสีน้ำเงินดูสิครับทุกคน โอ้โห วี เทค แม่คันนี้ก็แจ่มไม่เบาทุกคนอ่ะอีกคันหนึ่งอะไรฟึบโอ้ย บี อาร์ แซด อีกคันหนึ่งเฮ้ยโอ้โหแจ่มแจ่มทั้งนั้นสองคันที่เหลือเป็นอะไร โอ้ยนี่ไง Ford Mustang Ford Mustang จี ที ดี โอ้ยยังสวยเนี่ยดูอย่างเท่เลยเนี่ยจัดมาสองคันแม่ นี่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 มีแต่คันแจ่มแจ่มทั้งนั้นเลย Hot Wheels รอบเนี้ยโอ้ยทุกคนโคตรแจ่มจริงๆ จัดมาแต่คันแจ่มๆทั้งนั้นเลยทุกคนรถเหล็ก Hot Wheels รอบนี้สวยทุกคัน เดี๋ยววันหลังเอามาแกะรีวิวให้ชมกันครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ